สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าช่อง YouTube เซลล์หญิงโตโยต้าโคราชทุกท่านค่ะ และวันนี้หญิงก็มารีวิว Toyota Yaris ATIV 4 ประตูนะคะ รถเก๋งซีดานไม่ได้รีวิวกันมานานแล้วเนาะ วันนี้ก็จะพามาดูความพิเศษของรถคันนี้ที่หญิงนำมาจอดอยู่ข้างๆหญิงนี้เลยค่ะ คันนี้เป็นรุ่นสมาร์ทนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 594,000 บาท ได้อะไรบ้างแล้วเราจัดเซตให้นะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ เริ่มที่ด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าอันนี้เป็น body เดิมๆของตัวรถเขานะคะ ก็เป็นที่นิยมอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ายอดขายเขาเยอะมากในรุ่นนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสมาร์ทหรือรุ่นพรีเมียม luxury เนาะอันนี้ก็คือยอดขายดีในตลาดเลย ทีนี้ในส่วนที่พิเศษนะคะก็คือสเกิร์ตด้านหน้าคันนี้หญิงเสริมเข้าไปเป็นสเกิร์ตฟัตติโนนะคะ รูปลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็นสีขาวตัดกันกับสีดำและสีบรอนซ์เงินที่ด้านข้างตรงครีบด้านข้างนะคะ ก็สวยงามเลยทีเดียวค่ะ เราจัดเซตให้ลูกค้านะคะ ท่านใดที่อยากได้แบบนี้มีที่ศูนย์หญิงแล้วนะ แล้วก็ตัวนี้หญิงแถมให้ฟรีด้วยนะคะ ถัดมาด้านข้างหล่อๆเลยค่ะ ถ้าออกรถที่ศูนย์เราเนาะลูกค้าก็จะได้ล้อแม็กแบบนี้เลย ซึ่งอันนี้เดิมๆล้อแม็กของรุ่นนี้มันจะเป็นขอบ 15 แต่ว่าที่ศูนย์เราก็ได้มีการปรับเปลี่ยนเป็นขอบ 17 ให้ และในเรื่องของลวดลายอะค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลายนะที่หญิงเลือกมาแต่งในคันนี้ แต่ว่ามีหลายลายให้เลือกเลยทีเดียว ลูกค้าท่านใดที่ออกรถที่หญิงอะหญิงก็จะมีออปชันให้เลือกอะประมาณนี้แหละ ส่วนใหญ่ก็เป็นลายพิมพ์นิยม แล้วก็เหมาะกันกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างหญิงเสริมตัวกระจกมองข้างสีดำเงาแบบนี้มาเลยนะคะ ก็คือถือได้ว่าคงคอนเซปต์ความสปอร์ตเนาะ พิเศษมากกว่านั้นอีกจะพาลูกค้าดูภายในนิดนึงนะคะ ในเรื่องของรถที่ราคา 500,000 ปลายๆเนี่ยเราให้ออปชั่นมาค่อนข้างที่จะจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายในที่เราได้มีการบุหนังเบาะหนังนะคะ ในรุ่นนี้ได้เป็นเบาะหนังเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของปุ่มสตาร์ทรถรุ่นนี้ใช้เป็นกุญแจ smart key นะคะ ก็คือได้ปุ่มสตาร์ทมาด้วย มีหน้าจอสัมผัสนะคะ พร้อมเครื่องเล่นเสียงครบค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ ในรุ่นนี้และพิเศษมากกว่านั้นรุ่นนี้คือได้กล้องถอยหลัง มองภาพที่หน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะท้ายด้วย ก็ถึงได้บอกว่ารุ่นนี้เป็นที่นิยมมากๆเลย แล้วก็ขวัญใจวัยทำงานค่าผ่อนนี่คือสบายๆมาก เพราะว่าราคา 500,000 ปลายๆเนี่ยสามารถจบได้เลยเนาะ ตัวหญิงเองนะคะก็ชอบรถรุ่นนี้เหมือนกัน เท่าที่ได้สัมผัสรีวิว แล้วก็ขายให้ลูกค้าหลายๆท่านนะคะ หลังการใช้งานก็ถือว่าดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็การเข้าบริการที่ศูนย์เนี่ยก็ค่าใช้จ่ายถูกมากประหยัดมากนะคะ ในรุ่นนี้แนะนำเลย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ด้านท้ายนะคะ ความสวยงามของคันนี้เลยก็คือเสริมในเรื่องของชุดสเกิร์ตฟาติโนนะคะ ที่ใส่ทั้งด้านหน้าด้านข้าง และด้านหลังจะมีความพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ จะมีท่อให้1คู่นะคะ ก็คือเป็นท่อหล่อนั่นเองเนาะแล้วก็ ใส่ลวดลายฟัตติโนมาให้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือเราแต่งที่ศูนย์นะคะ ลูกค้าเราไม่ได้เอาไปแต่งที่ด้านนอก รับประกันเรื่องของคุณภาพและก็การรับประกันภัยชั้นหนึ่งที่มาร่วมด้วยกับตัวรถให้นะคะ อันนี้ถือว่าพิเศษมากๆเลย แล้วก็ชิ้นสปอยเลอร์นะคะ ด้านบนอันนี้ก็แถมมากับชุดสเกิร์ตรอบคันนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย อันนี้ก็ลายนิยมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าติดตั้งกันเพิ่มเติมเยอะมากนะคะ แล้วก็รุ่นนี้มีครีบฉลามที่มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนิดนึงเนาะ อันนี้คือฝากระโปรงท้ายก็เป็นแบบสปริงเด้งขึ้นนะคะ แต่ว่ายังไม่มีโช้คยังไม่มีตัวไฟฟ้าเนาะ แต่ก็ถือว่าน้ำหนักทำออกมาได้เบาเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็โซนพื้นที่ใช้งานในส่วนของกระบะท้ายกว้างมากๆนะคะ ถ้าเปรียบเทียบว่าใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ย น่าจะใส่ได้ประมาณ 3-4 ใบเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็สำหรับรถเก๋งที่เป็น Yaris ATIV รถ 4 ประตูนะคะสำหรับ Toyota เราก็นิยมอยู่แล้ว วันนี้พามาดูความสวยงามแล้วก็ความคุ้มค่า ถ้าเกิดลูกค้าออกรถจากที่ของหญิงเนี่ย ก็จะได้สเกิร์ตรอบคันแบบนี้ แล้วก็ติดตั้งเปลี่ยนแม็กให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นตัว Toyota Yaris ATIV อะเรามีหลากหลายโปรมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดอกเบี้ย 0%นะคะ ผ่อน 48 เดือน ชุดแต่งแบบนี้นะคะ หรือว่าโปรอื่นๆ ลูกค้าที่สนใจอ่ะหญิงมีบริการทำไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านนะคะ แล้วก็มีบริการส่งมอบรถให้ถึงบ้านด้วยนะคะ พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยหญิงไปหาถึงที่เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับการรีวิวรถเก๋งคันนี้นะคะ หรือลูกค้าอยากให้หญิงรีวิวรถรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็แนะนำคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปหญิงได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หญิงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเซลล์หญิงนะคะ เพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่หญิงจะรีวิวเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เซลล์หญิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้หญิงก็ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ